สนับสนุนโดย ซี ดี ที Mega Sale สองพันยี่สิบสี่ มหกรรมลดทั้งตึก สิบถึงสิบสี่ ธันวาคม ที่ตึก ซี ดี ที ใกล้เซ็นทรัลมหาชัย
เมื่อเวลา เก้านาฬิกาของวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสมุทรสาคร ได้จัดโครงการส่งเสริมฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมอย่างมีส่วนร่วม ในกิจกรรมเสริมสร้างความรู้ สร้างความตระหนักและเตรียมความพร้อมของประชาชน ในการจัดการภัยฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน สองจุดห้า ไมครอน หรือว่า PM สองจุดห้า ซึ่งครั้งนี้ได้มาจัดกันที่วิทยาลัยการอาชีพบ้านแพ้ว โดยมีนายนริศ นิรมัยวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครเป็นประธาน ร่วมด้วยนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาคร นายอำเภอบ้านแพ้ว หัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ร่วมให้ความรู้กับนักศึกษาที่เข้าร่วมค่ะ ร้อยตำรวจตรีสันทิติธรรมใจ หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสมุทรสาครได้ชี้แจงว่า ในห้วงเดือนพฤศจิกายนถึงมีนาคมในทุกปี สมุทรสาครก็จะได้รับผลกระทบจาก PM สองจุดห้า โดยสาเหตุนั้นก็มาจากการจราจรที่คับคั่ง การก่อสร้าง การเผาขยะในที่โล่งและโรงงานอุตสาหกรรม สำนักงานปภจึงต้องจัดโครงการนี้ขึ้นมาเพื่อสร้างการรับรู้ในกลุ่มเยาวชน เพื่อนำไปประยุกต์ใช้และนำไปถ่ายทอดต่อ และเป็นกำลังสำคัญส่วนหนึ่งที่จะช่วยกันลดการเกิด PM สองจุดห้า ค่ะ ด้านนายนริศ นิรมัยวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครได้กล่าวว่า PM สองจุดห้า นั้นก็เป็นปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมที่สำคัญของสมุทรสาคร ที่ทุกฝ่ายต้องร่วมด้วยช่วยกัน เพราะสาเหตุเกิดได้จากทุกคน ดังนั้นการถ่ายทอดความรู้เรื่องนี้ไปยังกลุ่มเยาวชน ก็เท่ากับเป็นการปูพื้นฐาน ให้ทุกคนนำไปใช้และนำไปถ่ายทอดต่อยังบุคคลรอบตัว จากนั้นจึงได้เยี่ยมชมนิทรรศการต่างๆ รวมทั้งผลงานสิ่งประดิษฐ์ของนักศึกษาวิทยาลัยการอาชีพบ้านแพ้วด้วยค่ะ